สวัสดีครับ คลิปนี้สำหรับ การตั้งค่า ของหน้าจอนะครับ ให้เป็นสเกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ หาเมนูที่เป็น Display setting นะครับ ถ้าใครไม่มีหรือใครเป็น Windows อย่างอื่นแล้วมันหาไม่เจอนะครับ แนะนำให้เข้า Google นะครับ เพราะว่าแต่ละ Windows มันไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเดินลงมาก็จะเจอ สเกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าใคร เป็น Windows อื่นนะครับ แล้วหาสเกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เจอนะครับ ก็เปิด Google ดูนะครับ วิธีตั้งค่า Display แล้วก็ เว้นวรรคไปแล้วก็บอกว่าสเกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาเองนะครับ โอเค